โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองนะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของเกม All Star บ่อยเป็นพิเศษเลยเนาะ เพราะว่าไหนจะในส่วนของอัปเดตที่กำลังใกล้จะมาถึงแล้วเนาะ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าวันไหนนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยก็ยังรีวิวไม่ครบเลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทำการรีวิวเจ้าเมลิโอดัสเนาะนี่เมลิโอดัสระดับ ห้า ดาวนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวละคร สี่ ดาวกับ สาม ดาวที่เรายังไม่ได้ทำการรีวิวเลยเนี่ย ก็จะมีในส่วนของปาเอสคานอนี่เป็น สี่ ดาวที่จะให้ตังเรานั่นเองเนาะ ชื่อในเกมของนางคือ Salesman นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอ่านิโคโรบินนี่ นี่ทุกคน นี่ตัวนี้เลยมาจากเรื่อง One Piece แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะทุกคนนี่ทรังทรังสี่ดาวนั่นเองชื่อของนางคือ Future T แล้วก็ในส่วนของตัวละครสามดาวก็มีเช่นกันนะ อ่า แล้วเราขอใช้หาแป๊บหนึ่งนะ มาจากเรื่อง Soul Eater นั่นเองทุกคน โอ้โห ภาพไม่โหลดเลยนะประเด็น อ่า เดี๋ยวขอดูซิ นี่นี่ตัวนี้เลยทุกคน นี่ มาจากเรื่อง Soul Eater นั่นเองระดับ สาม ดาว ชื่อในเกมคือ Soul the Boy นั่นเอง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะ ถ้าไม่มีอะไรที่แบบว่าอัปเดตหรือว่ามาก่อนก็อาจจะรีวิวตัวละครทั้งหมดเลยนั่นเอง ตัวละคร สี่ ตัวเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าเมลิโอดัสกันก่อนนั่นเอง ซึ่งเป็นระดับ ห้า ดาวตัวสุดท้ายที่เราจะมาทำการรีวิวกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง โอเค เราก็เข้าไปในตัวเกมกันโลด โอเคนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการวางเจ้าเมลิโอดัสเลยละกันเนาะ ซึ่งเงินขั้นตอนในการวางเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ไม่ถึง ห้าร้อย เนาะ อ่ะ ระยะวงการโจมตีของนางก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน เราจะวางไว้อย่างนี้ อืม อย่างนี้ละกัน อย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ เราวางไว้ตรงนี้เลยนั่นเอง สำหรับเจ้าเมลิโอดัส ห้า ดาวตัวนี้เนี่ยก็เลเวล ยี่สิบ นะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยเอาในส่วนของเมลิโอดัส สี่ ดาว สอง ตัว แล้วก็ในส่วนของส่วนผสมที่มาจากด่านเรื่อง เจ็ด บาทเอามา mix กันนั่นเอง อ่ะ เราจะให้ดูการโจมตีสักแป๊บนึงเนาะ นี่ อ่า ประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบ อ่า โอเค ประมาณนี้นะการโจมตีแบบเริ่มต้นของนางนั่นเอง ก็สำหรับเจ้ามาริโอดัสเลเวลยี่สิบเนี่ย จะ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์ห้า นะทุกคน cooldown ห้า วินาที แล้วก็ในส่วนของระยะการโจมตีเนี่ย จะอยู่ที่ สิบห้า นั่นเอง การโจมตีเนี่ยเป็น เอ โอ อี ตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง ซึ่งต้องปรับการตั้งค่านั่นเองเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไปจะใช้เงิน สี่ร้อย นั่นเองนะ สำหรับค่าสถานะเนี่ยจะไม่เพิ่มค่า range เนาะ ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก แปดสิบสามจุดสาม damage และมีท่า N Enhanced เหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะสำหรับท่านี้นั่นเองนะ อ๋อ ชื่อในเกมคือ Radios Rage นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดกันเลย สี่ร้อย เนาะ อืม ตอนนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามห้า นั่นเองทุกคน cooldown ห้า วินาที แล้วก็ในส่วนของระยะเนี่ยเท่าเดิมเลยก็คือ สิบห้า เนาะ cooldown กับระยะเนี่ยเท่าเดิม แต่ว่า damage จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าร้อย นั่นเองนะทุกคน สำหรับค่าสถานะต่อไปจะเพิ่มค่า range เนี่ยไป เก้า เลย ไม่ลด cooldown และบวก damage ไปอีก หนึ่งร้อยสิบเก้า damage นั่นเองนะ สำหรับเจ้ามาริโอดัสนั่นเองเนาะ โอเคทันอยู่ ห้าร้อย อัพไปเลย ฟึบ อืม โอเค ระยะวงก็กว้างขึ้นมาแล้วนั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดสามห้า นั่นเอง cooldown ห้า เนาะ แล้วก็ระยะวงกว้างขึ้นก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นั่นเองนะ การโจมตียังเป็นแบบเดิมอยู่นั่นเองนะทุกคน แค่วงเนี่ยมันกว้างขึ้น โอเค ต่อไปอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หกร้อย นั่นเองนะ ค่าต่อไปที่จะเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มค่า range มา หนึ่ง นั่นเอง ไม่ลด cooldown เนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า damage และบวก orb นั่นเองนะ ซึ่งน่าจะเป็นท่าใหม่ของเจ้าเมโลดัสเนาะ ทำการอัพไปโลด หกร้อย โอเค เดี๋ยวขอดูท่า orb หน่อยสิ อืม อ่ะ อ้อ อัญเชิญอยู่ข้างบนใช่ไหม ปล่อยพลังอยู่ข้างบน อืม ประมาณนี้เลยนั่นเองนะ ในเรื่องของเจ้าเรื่องเจ็ดบาทก็ไม่เคยดูเหมือนกัน อืม อันนี้ก็เป็นพลังน่าจะเป็นพลังของร่างเมลิโอดัสร่างนี้เนาะ นี่ประมาณนี้เลย เออ โอเค ตอนนี้ damage เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดแปดห้า นะ cooldown ห้า วินาทีเท่าเดิม เห็นอย่างนี้นะ ดูช้าๆกว่าเดิม แต่ว่าก็ cooldown เท่าเดิมเนาะ แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยกว้างขึ้นมาหนึ่งนั่นเองก็จะเป็น ยี่สิบห้า เนาะ ต่อไปอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน แปดร้อย นั่นเอง ค่าสถานะไม่เพิ่มค่า range เนาะ ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก สามร้อยห้าสิบเจ็ด damage นั่นเอง ซึ่งการอัพของนางเนี่ยน่าจะมีอยู่ด้วยกันหกขั้นนั่นเองเนาะ โอเค ทำการอัพไปเลย แปดร้อย นะ อืม โอเค ต่อไปเนี่ย damage เนี้ยจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบจุดแปดห้า นะ cooldown ห้าเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเท่าเดิมเลยนั่นเองก็คือ ยี่สิบห้า นะทุกคน อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ย อัปเกรดเข้าขั้นที่ห้าเนาะ damage จะไม่จะเพิ่มไหมอ่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราบอกตรงค่าอัพก่อนละกัน อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยจะใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเอง ค่า range ไม่เพิ่มเนาะ ไม่ลด cooldown และก็ไม่เพิ่ม cooldown นั่นเอง บวก damage ไปถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด damage เลยทีเดียวนะ แล้วก็บวก demon นั่นเอง ซึ่งหมายถึงน่าจะหมายถึงปีศาจนั่นเองนะทุกคน อ่ะ เมลิโอดัสร่างปีศาจนั่นเอง มาเดี๋ยวเราทำการอัพไปเลยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะ อัพ อึ๊บ อืม ขอดูสิ demon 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 อ่า มันน่าจะอัญเชิญ เรียกดาบมาหรือเปล่า ใช่ปะอืม ใครรู้บอกได้นะว่าสำหรับท่านี้ในอนิเมะเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ เออ มันดูมีความแบบเท่ๆดี ประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน อืม โอเค ตอนนี้ damage ของเมลิโอดัสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า นั่นเอง cooldown อีก ห้า เท่าเดิมเลย แล้วก็ระยะการโจมตีเท่าเดิมเลย ก็คือ ยี่สิบห้า นะอ้อพอมาท่านี้แล้วรู้สึกว่าจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะทุกคน ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์แต่จะมีเอฟเฟกต์ในการฟันแทนนั่นเอง โอเค แต่เรามาทำการอัพขั้นสุดท้ายเลยดีกว่าสำหรับเจ้าเมลิโอดัสนั่นเองเนาะ อัปเกรดขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเอง ค่า range ไม่เพิ่มเนาะ ลด cooldown และทีนี้ลด cooldown ไป ศูนย์จุดสาม วินาที และบวกท่า ไม่ใช่บวกท่าสิ เขาเรียกว่าบวก damage นั่นเองนะ เออ เริ่มเลยละ บวก damage ไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า damage นั่นเอง โอเค เรามาทำการอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยละกันเนาะ ฟึบ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอัพขั้นสุดของเจ้าเมลิโอดัสเลเวล ยี่สิบ นะ เป็น ห้า ดาวเนาะ damage โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าจุดสามห้า นั่นเอง cooldown เนี่ย สี่จุดเจ็ด วินาทีเนาะ แล้วก็ในส่วนของระยะการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเราก็ยังอธิบายไม่หมดเกี่ยวกับในส่วนของตัวละครเมลิโอดัสนะทุกคนสำหรับในส่วนของเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยยังมีในส่วนของพลังแฝงอีกด้วยนะสำหรับพลังแฝงของเจ้าเมลิโอดัสคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนั่นเอง ซึ่งแฟนก็ได้บอกมาด้วยนะว่าสำหรับเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยสามารถ full counter ได้แม้กระทั่งตัวที่เป็นสี่ดาวด้วยนั่นเองนะอ่ะก็แบบแฟนบอกมานั่นเองนะทุกคนก็ในส่วนของพลังแฝงของเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยมีความสามารถในการ full counter นั่นเอง ซึ่งในการ full counter เนี่ยจะเป็นพวกจำพวกมอนที่เป็นพวกระเบิด หรือว่าเป็นพวกที่เป็นพลังเวทนะ ซึ่งจะโดนเมลิโอดัส full counter ไปนั่นเองบอลอแฟนบอกมานะบอลอสีดาก็ทำได้นั่นเอง full counter คืออะไร อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมานะ full counter ก็คือสกิลที่เป็นสกิลที่ใช้พลังน้อยมากนั่นคือสามารถสะท้อนการโจมตีของคู่ต่อสู้กลับไปได้ด้วยพลังที่แรงยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าการโจมตีที่รุนแรงมาจากขนาดไหนนั่นเองนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ full counter นะ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมานิดนึงเพราะก็งงในส่วนของพลัง full counter อยู่เหมือนกัน แต่เมลิโอดัสมีพลังก็คือในการ full counter นั่นเองนะทุกคนจำพวกมอนที่เป็นพวกระเบิดแล้วก็พลังเวทนั่นเอง โอเคสำหรับการรีวิวเจ้ามาริโอดัสก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มันมีพลังแฝงด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับเจ้ามาริโอดัสห้าดาว แต่ถามว่ามันดีไหมก็ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน เออ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ้าไม่มีอะไรอัปเดตก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวตัวละครอีกสี่ตัวด้วยกันนะจะได้ครบๆสักทีเนาะเออมันเลยมาหลายอาทิตย์อยู่หลายวันแล้วล่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ